วันนี้เป็นเวลาทํางานของผมเนาะวิลากับแคมเบลเปิดได้แล้วนะครับตอนนี้ขอลงวิลาก่อนนะครับก่อนจะเข้าสูตรผมฝากคลิปนี้คลิปหนึ่งครับกิจกรรมแจกฟรีไอดีไอคอนแตัวนะครับลงไปแล้ว4วันตอนนี้ณนะเวลานี้ตอนที่ผมทําคลิปเช็คแล้วยังไม่มีใครตอบถูกทุกคนมีเวลาอีกสองสวันที่ผมจะเฉลยนะครับฝากด้วยครับคนไหนที่เข้าไปตอบแล้วแต่อยากจะตอบใหม่ก็ลบคําตอบเดิมแล้วก็ตอบใหม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าทําตามกติกาแล้วแต่ดูทีเดียวก็รู้แล้วว่าไม่ได้เข้าไปดูคําใบในคลิปเลยครับแล้วก็ไม่ได้เข้าไปฟังกติกาในคลิปนะครับมาครับเข้าเรื่องครับสลับไอดีทดลองสูตรขอบคุณคุณหมูจากจังหวัดสระบุรีนะครับคุณหมูให้งบมา1 0 0 0ทองไอดีนี้ใช้ไปประมาณ400ทองครับผมเปิดประมาณบ่ายสีมงกว่าเนาะมาครับเข้าสูตรสูตรของเรา EP นี้คือ1 1 3หนึ่งครับ สูตรเปิดแพ็กไอคอนิคโมเมนต์อาร์เซนอ EP ที่78 1 1 3ครับทุกคนเปิดดูข้อมูลอลา,าบาครับโชเลสและกลับมาที่อลา,าบาครับอาาบาหนึ่งครั้งโชเลสหนึ่งครั้งอลา,าบาสามครั้งครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับลงให้ทุกคลิปที่คอมเมนต์ปักหมุดครับทุกคนติดต่อ For f ์ฟัชเ n ียลก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ใช้กับไอดีอื่นอาจจะไปออกตัวอื่นเนาะมันไม่แน่ครับแล้วก็1สูตรไม่เกิน1นึ่พันทองทุกคนใช้สูตรนี้แล้วมันไม่ออกก็หยุดนะครับแต่ก็ถ้าจะใช้สูตรนี้สลับกับสูตรอื่นก็ลองดูนะครับไม่เป็นไรทุกคนครับฝาก2ตัวเดียวด้วยนะครับอย่าลืมครับใช้สลับกับ2ตัวเดียวก็ได้2ตัวเดียวเปิดได้ทุกแพ็คเปิดดูข้อมูลนักเตะตัวที่เราต้องการ2ครั้งครับกดซ้ายค้างครับนับ1 2 3 4 5าม้าใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดซับฝากกดซับ for fun channel ด้วยนะครับและฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการเช่นกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ for Fun Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนละครับสวัสดีครับบาย